ออกว่าทงครับ ออกมาทุ่งนาครับมา หานอนเว้นนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับน้ำแรงหลังจากเก็บเกี่ยวเขาออกไปแล้วก็มีแต่ความแห้งแล้งกับบ่ค่อยมากันนะครับ มีแต่หมูงัวหมูควายเพิ่นเลี้ยงในหมู่นี้นะครับอู้นครับ เห็นบ่ งัว ทางนี้ครับเฮาก็ หาเหรียญนี่กันครับ มาซองเมืองสา เมืองป่าเมืองหนองครับครับ เพื่อนคู่ใจ รถประจำตำแหน่งของเราครับ ครับเพียงน้าหน่อยค่อยง้างนะครับ ที่เก่าที่เดิมนะครับ เดี๋ยวไปใส่มาใส่หรอกครับ ดูเพียงหน้าเก่านี่แหละหลังเก่าของเรา อุปกรณ์หากินก็ บ่ได้ให้เก็บอยู่ครับ เอาไว้หน้าแหละครับไว้ วางเดียวว่า นี่ก็เป็นเงียบเพื่อนนะครับ ใส่ด่าง ครับ ใส่ปลากินในสั่งเลยของเจ้าของครับ กินไปครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่เป็นด่าง ใยบัวสาม สามจุดห้าครับ สามจุดห้า ครับ ว่าเป็นปลาเข็งปลาดุก ครับปลาในสาเนี่ยนะครับ ของเจ้าของเองนะครับ ใส่กินไปเรื่อยๆครับ เอาไว้ท่านทั้งตัวกับกระต่ายนะครับเดี๋ยวผมมาไล่ด่างกัน นะครับ ไล่ เอานี่แหละ เห็นปะ ครับ อยู่ให้อยู่นะคือเก่าล่ะที่พี่น้องที่ นี่ครับ เปิดใจใจ ตัวตายก็เย้าชิมครับ มันกินไม่ได้แล้วครับ เอาตัวโตพอกินได้นะครับ จ่อๆบรรยากาศ ไปน้ำกันนี่สินะครับ อันนี้เป็นถังน้ำเก่านะครับ มาป่าเทศไว้จะใช้ประโยชน์นะครับ ใช้น้ำ เดี๋ยว ให้เบิ่งน้ำนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเร็วๆให้เบิ่งอีกทีนึงว่าหลายปานใดนะครับ ออกไปแล้วครับ ผมไล่เอาปลาออกจากด่างเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับส่วนหนึ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำครับ นี่ครับหมูหมูเป็น นี่ครับ ส่วนที่เป็นครับ นี่ อาหารยุคอีสานบ้านเฮาครับ ปลาดุก ปลาเข็งนะครับมื้อนี้ตาย มื้อนี้ก็จะเรียกเอาเสียไป ตัวกินได้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งจำแก้วกิน ครับเพราะมันมีกินแล้วนะครับ ก็จะคั่วปลาอยู่สะพาน ที่เทศไว้นะครับ นี่ครับนี่แหละครับ วันนอกวันหน้าอีสานวันเฮากะอยู่พอวันนี้ล่ะ ตัวพ่อได้ก็จะก็จะเอานะครับตัวพ่อได้ก็จะเอาจิ้มไปนะครับ ทีครับผม ดำเนินการกันครับ อยู่ทุ่งนา หลังนี่มาเบิ่งปลาไหลว่ามันสิมีบ่ครับตัวสิมีเหรอครับแต่ว่า ก็หายไปเรื่อยครับได้ก็สิให้เบิ่งน้ำนะครับบรรยากาศอีสานบ้านนะครับ บ่าวจ๋าพาซี เรียบร้อยครับ นี่เป็นปลา ทำครัวแล้วครับ ที่ทาน้ำ ของบ่าวจานี่เองครับ บรรยากาศ ผมว่าทุ่งก็สบายใจดีครับ ไม่ได้วุ่นวายอย่าง เดี๋ยวผมเหยียบปลา ถึงนะครับ ว่าอยู่แบบนี้ก็สบายดี ปลา ของเรานะครับ เหยียบเส้นคู่เนี่ย โอ้เส้นหมอนี่ครับ ปลาเทลง ครับ เหยียบไว้หนึ่งกินมือเลี้ยงครับ นี่ นี่ก็มีเกียร์นี่เป็นเกียร์มาไว้นะจะโดนแล้วครับ ปลามันนี่เหยียบเข้มๆหน่อยนะครับ ใส่ แล้วปลามันตายนะครับ อืมปลาตายเนี่ย ตัวเป็นเขาก็ เอาไปป่น ใส่ น้ำปลาน้ำนี่ครับ หมักไว้ นี่ครับ สำหรับปลาของเรานะครับ ขันดีๆ กินมันแห้งแมงวันเขียวมาตอมอยู่นะครับ ผมก็ดิ ซาวเกียร์กัน ขันเกียร์ นะครับ ทุ่งนาก็อากาศดีครับ ว่าวุ่นวายคนบันได บ้านเราไปใส่ก็มีแต่เบิดตึกล่าบ้านซอง ปวดหัว คนก็หลาย นี่จะจอแจจักสิไปอยู่ไส นี่ครับ อันนี้เป็นหนึ่งมาเลี้ยง โอเคครับเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ สำหรับเอาด่างมานะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ หากินนะครับนี่ อันนี้สร้างขึ้นมาเองนะครับนี่ สร้างขึ้นมาเองครับเงียบ นี่ก็ เงียบใส่ปูอันนี้เงียบใส่ใส่ปลานะครับ ถึงปิดฤดูกาลแล้วก็คงจะได้เก็บ นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้ไว้ เดี๋ยวเขาบ้านทีนึงกลัวยามันเสียนะครับไว้ทุ่งอะไรครับคนมันหลาย นี่เป็นผาหมูเขาครับ เก็บไปก่อนช่วงที่ลงมาเขาก็มาส่อมใส่ อยู่ อยู่บ้านนอกมัน ก็บ่รวยหรอกแต่ว่าเขาก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ ถามว่าใครจะมาอยู่มาเขาได้ก็ต้องคนที่ที่มักคือกันนะครับ แล้วก็ทำใจ บางคนก็ อยากไปสู้สุดสูงสุด ก็ต้องปีนป่ายก็ต้องไขว่คว้า นะครับถ้าพอใจ อยู่ใสก็มีความสุขนะครับนะครับ บ้านเฮาคือบ้านเฮาล่ะบ่แม่นบ่บ้านอื่นดอก นี่ก็เป็นอุปกรณ์ หากินนะครับนี่ อันนี้สร้างขึ้นมาเองนะครับนี่ สร้างขึ้นมาเองครับเงียบ นี่ก็ เงียบเส้ปูอันนี้เงียบเส้เส้ปลานะครับ ถึงปิดฤดูกาลแล้วก็คงจะได้เก็บ นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้ไป เดี๋ยวเขาบ้านทีนึงเพื่ออย่ามันเสียนะครับไว้ทุ่งอะไรครับโคตรมันหลาย นี่เป็นผาหมูเขาครับ เก็บไปก่อนช่วงที่ลงมาเขาก็มาส่อมใส่ อยู่ อยู่บ้านนอกมัน ก็บ่รวยหรอกก็เขาก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ ถามว่าใครจะมาอยู่มาเขาได้ก็ต้องคนที่ที่มักคือกันนะครับ แล้วก็ทำใจ ครับ บางคนก็ อยากไปสู้สุดสูงสุด ก็ต้องปีนป่ายก็ต้องไขว่คว้า นะครับถ้าพอใจ อยู่ใสก็มีความสุขนะครับนะครับ บ้านเฮาคือบ้านเฮาล่ะบ่แม่นบ่บ้านอื่นดอก นี่ก็เป็นผาตุงนะครับ ผาตุง หลังจากปิดฤดูกาลแล้วเขาก็มาเก็บไว้ เก็บไว้พับเก็บไว้นะครับใช้ ฤดูกาลหน้านะครับ ไปกินปลาต่อนะครับกินปลาในปีถัดไปนะครับ แต่ยังอยู่ร่วมกันอยู่กะ หากินไปนะครับ แต่ชีวิตแบบบ้านๆ ไปเที่ยวเนี่ยครับอยู่บ้านน้ำเนี่ยครับ ก็มีมีเงินเขาก็เก็บเงินไปเที่ยวเอาครับ มีสมัยเขาก็ไปเขาก็จัดทริปจัดเที่ยวไป นี่ไงครับ ก็มัดเก็บเรียบร้อยครับ เจอกันปีหน้าครับสำหรับ ผ้าเล่เรานะครับ โอ้ เก็บเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ผ่าตรง นี่ก็เป็นแหนบ กบแหนบเออปู นี่ก็ไส้ อัน โซโล นี่ก็ด่างครับ มากินเขาครับนี่ ห่อเขามาอยู่กินเขากับเกลือนะ อืมทอดสิ้นครับนี่ ทอดสิ้น คือมานะครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ สิ่งที่แหละครับผู้เบาห่างๆ หมวกไปใส่ เอามานะ กินเขาครับ โอ้ไม่ได้ใส่หมวกอะไรอืม เราจะ โจไม่ลูกไม่เมียบ่เจเคยมีครับเขาปลาแล้ว รู้สิก็ได้ แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ หากินไปครับ หาหนูหาในกินไปครับ ไป เก็บ ตุงครับ ใส่ใบบนท่านเก็บอยู่ ก็โดนแล้วครับ เอกสารนะครับ ไปเก็บอยู่ทางพูนครับ โอ้ย ไกลๆไปแล้วครับเดี๋ยวผมย่างไปหวัด ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ นี่ครับ จุดที่เราจะมาเอา ผ้าเขียว ทางเขากับ เมื่อกี้มายามปลานี่แหละครับ เดี๋ยวผมมาเก็บข้าวผัก ตรงนี้ นะครับ ผ้าเขียวนี่ ใส่ไว้ ไม่มาเอา เดี๋ยวปีนี้จะทางมึงว่าจะใส่ปีนปลาอยู่ครับ ผ้าเขียวของเรา ไม่อยู่แต่ผมสับขาดนะครับเดี๋ยวจะไปซ่อมเอา ไปเย็บ ไม่ใช่ปีหน้า ครับ ปีหน้ายังรอ ปีนี้หมดฤดูกาลแล้ว จำสับขาดเบิดครับ ของสือมามาสับเอง เดี๋ยวตาบเอา เอาผ่าเลียคือกันนี่เย็บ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 หลายสั้นตา ใส่ใส่ ในปีถัดไปครับ ครับ ก็ได้กินไม่ได้แล้วครับ นี่ก็ได้ ครับวันนี้ก็ได้แล้วครับ เก็บไปพร้อมนี่นะครับ นี่ก็ได้เวลาครับ แต่เว้นก็ค่อยแล้วครับ ครั้งหนึ่ง มาแต่เช้าแล้วก็เลยว่าได้นี่แล้วก็จิ ลงไปข้างล่างนะครับครับครับนี่บริเวณที่พักผ่อนหย่อนใจของเรา ครับ ให้อยู่หน้าเขาเลยครับนี่ เรียบร้อยแล้ว ขอ นำ อุปกรณ์รถประจำตำแหน่งเดินทางก่อน เวลากลับบ้านแล้ว อ่า อ่าว่าได้เวียกยังหรอกครับ มาหา หานอนเล่น นอนเล่น ล้อมไว้ไปสั่นแหละครับ นี่การในทำใดกะดีกว่าบ่ได้ล้อมที่นะครับ ครับ ไปที่นาของเรา ไปแล้วครับวันนี้ คำเลี้ยงแล้วกัน เดินทาง